สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็ได้อาร์ติโชกมาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาหัดทำอาหารอิตาลี เมนู RISOTTO ก็คือข้าวผัดสไตล์อิตาลีใส่อาร์ติโชกก่อนอื่นเราก็ต้องมาปอกแล้วก็หั่นอาร์ติโชกก่อนนะคะทุกคน อาร์ติโชกเป็นผักที่มีประโยชน์หลายอย่างมากๆเลยนะคะ อาร์ติโชกช่วยลดคอเลสเตอรอล แล้วก็อาร์ติโชกก็ยังช่วย ป้องกัน ไขมันพอกตับ ได้เป็นอย่างดี นะคะ จากนั้นเราก็หั่น เล็กๆ เราก็เอาไปแช่ไว้กับใน น้ำมะนาวนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็ได้ทำการหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็แช่ไว้ก่อน เราก็จะไปเตรียมส่วนผสมอย่างอื่น ส่วนผสมของเราก็จะมี หอมสับประมาณ1ช้อนโต๊ะ หอมใหญ่สับกระเทียม1กลีบ 1-2 กลีบนะคะ พาสลีย์สับเอาไว้โรยหน้า ชีสขูด แล้วก็น้ำซุปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็จะใส่ น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกนะคะทุกคน จะใส่ก้านพาสลีย์ลงไปด้วยนะคะ เราก็จะผัดกระเทียมพอหอม แล้วก็ใส่หอมใหญ่ จากนั้นเราก็ใส่ อาร์ติโชกลงไปเลยนะคะ
Artichoke.
อาร์ติโชก อาร์ติโชก
Sale, limone. Questo metto questo. Un po' di pepe, sale.
Pepe sale เกลือพริกไทยนะคะ
Crudello.
ใส่พริกไทยลงไปนิดนึง เกลือ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ จากนั้นใส่ไวน์ลงไป ผัดทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ
Anche questo.
เราก็จะปิดฝาผัดทิ้งไว้ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อข้าวที่เราใช้นะคะ คานาโรลี เป็นข้าวจากอิตาลี เราจะใช้สำหรับวันนี้ 200 กรัมค่ะ เราก็จะเอาก้านของพาสลีย์ออก เมื่ออาร์ติโชกของเราสุกดีแล้ว เราก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นข้าว จากอิตาลีนะคะ หลังจากที่เราใส่ข้าวลงไปแล้ว เราจะต้องคนอย่างต่อเนื่อง กับ คอยเติมน้ำซุปเรื่อยๆด้วยค่ะ จนกว่าข้าวจะสุกดีจะใช้เวลาประมาณ15 นาที ตอนนี้เราก็สามารถชิมรสชาติแล้วก็เติมเกลือลงไปตามชอบได้เลยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้ค่ะ เกลือพริกไทย แล้วก็ ชีส จะใส่ตอนท้ายนะคะทุกคน แล้วก็ข้าวเราก็สามารถชิม ตามชอบได้เลยว่าเราจะชอบสุกแบบไหนสุกมากสุกน้อย ก็สามารถ ปรุงตามที่เราชอบได้เลยนะคะ สำหรับอิตาลีเขาจะกินข้าวแบบ ไม่สุกมากประมาณนี้ได้เลย ข้าวของเราก็ สุกกำลังจะสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ ใส่ ชีสลงไปตามชอบได้เลย แล้วก็เนยประมาณ30 กรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยหน้าด้วย พาสลีย์นะคะทุกคน ปิดไฟ ตอนนี้ข้าวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคน เราก็จะโรยหน้าด้วย ชีสขูดนะคะ พาสลีย์สับนิดนึง เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ข้าวผัดอาร์ติโชกหรือที่เรียกว่ารีซอตโต เป็นเมนูอาหารสไตล์อิตาลีค่ะ ทานได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ